มาเรามาตามประเด็นของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสกันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดครับบอกว่าเชลซีเตรียม จะลงโทษภายในให้กับเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสนะครับ ล่าสุดทางสโมสรฟุตบอลเชลซีครับออกแถลงการยืนยันว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับหลังเกิดเหตุการณ์ที่เอ็นโซ่ เฟร์นันเดสร้องเพลงเข้าข่ายเหยียดผู้เล่นทีมชาติฝรั่งเศสระหว่างการฉลองแชมป์โกปาอเมริกา แถลงการของเชลซีมีใจความดังนี้ครับเขาบอกว่า สโมสรฟุตบอลเชลซีไม่ยอมรับพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบอย่างเด็ดขาดเราภาคภูมิใจในการเป็นสโมสรที่ให้การต้อนรับความหลากหลายและครอบคลุมผู้เล่นจากทุกวัฒนธรรมชุมชนและอัตลักษณ์ เราขอรับทราบและชื่นชมการขอโทษสาธารณะของนักเตะของเราและจะใช้โอกาสนี้ในการให้ความรู้ ทางสโมสรได้เริ่มกระบวนการลงโทษภายในแล้วนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางสโมสรเชลซีได้ออกแถลงการบอกว่าเตรียมลงโทษภายในกับเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับเพื่อให้เด็กคนนี้ได้เรียนรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแล้วก็อันไหนควรให้เกียรติคนอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับผมก็ถือว่าเป็นบทเรียนละกันนะบอกงี้ว่าเป็นบทเรียน โอ้โหเขามาแล้วครับสำหรับอลองแซงมักซิแมงนะครับลาซาอุดิอาระเบียมาเล่นยืมตัวซบเฟเนบาเช่นะครับ ล่าสุดครับเฟเนบาเช่ยักษ์ใหญ่แดนไก่งวงตุรกีครับประกาศยืนยันปิดดีลคว้าตัวอลองแซงมักซิแมงปีกจอมพลิ้วจากอันอาลีนะครับในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล แหล่งข่าวจากตุรกีเปิดเผยรายละเอียดเฟเนบาเช่ครับยอมจ่ายค่ายืมให้ อันอาลีเนี่ย8ล้านยูโรขณะที่อันอาลีเนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแบบ 100% โดยไม่มีเงื่อนไขการซื้อขาด ซัมเมอร์ปีก่อนครับแซงมักซิแมงอำลานิวคาสเซิลครับมาอยู่กับอันอาลีโดยปรากฏค่าตัวรวมราวๆ35ล้านยูโรจากนั้นลงเล่นในลีกซาอุไป30นัดทำได้4ประตูกับ10แอสซิสต์ช่วยทีมจบอันดับ3ด้วยนะฮะ เฟเนบาเช่ครับรอคอยแชมป์ลีกสมัยแรกในรอบ11ปีและเพิ่งเปลี่ยนกุนซือมาเป็นโจเซ่ มูรินโญ่และ The Special One เนี่ยคือเบื้องหลังสำคัญในการผลักดันดีลคว้าตัวอลองแซงมักซิแมงนะครับ นับว่าเป็นการเสริมทัพรายที่5ในทีมของโจเซ่ มูรินโญ่ครับหลังซื้อขาดราเดคูนิชนะครับมิดฟิลด์ของเอซีมิลานชักลาโซยุนซูกองหลังของตรามีแอนมาดริดแล้วก็เซนฟรีเลเวนเมคานกองกลางกับแซงโตคุนนะครับหัวหอกตุรกีนะโอ้โหก็ถือว่า เป็นการเสริมทัพคนที่5ของโจเซ่ มูรินโญ่ในการที่มาคุมเฟเนบาเช่นะครับโดยการปิดดีลยืมตัวอลองแซงมักซิแมงมาจากแดน ตะวันออกกลางนะครับก็คืออานาลีตอนนี้มาแล้วครับมาโลดแล่นที่ตุรกีนะครับเราก็ต้อนรับด้วยครับเนี่ยโอ้โหสไตล์การเปิดตัวของมักซิแมงเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับโอ้โหสับเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์เครื่องประดับอะไรต่างๆนะไม่ต้องกลัวจัดให้แบบจังๆอยู่แล้วนักเตะคนนี้ครับยินดีด้วยนะครับมาเล่นที่เฟเนบาเช่ครับในครึ่งนี้น่าจะไปให้วัยรุ่น